โอกาสทางการศึกษาคือจุดเริ่มต้นสำคัญในการวางรากฐานอนาคตอย่างยั่งยืน วันนี้คณะทีมงานบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัดได้มาร่วมปันน้ำใจให้กับน้องๆ ณ โรงเรียนโบมอนต์ร่วมพัฒนาเป็นครั้งที่ 2 โดยได้ร่วมบริจาคอุปกรณ์เพื่อการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันหนาว กระเป๋านักเรียน ถุงเท้า และกล่องดินสอ รวมทั้งเงินบริจาคให้กับคณะกรรมการโรงเรียนโบมอนต์เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และพัฒนาโรงเรียนในอนาคต โดยกิจกรรมเพื่อสังคมครั้งที่ 2 นี้ ทางบลจ. Principal มองเห็นถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากกับสถานการณ์โควิด -19 ยิ่งโดยเฉพาะในปัญหาเรื่องสภาวะทางการเงิน ซึ่งอาจทำให้เด็กๆเสียโอกาสทางด้านการศึกษาไปด้วย ด้วยปรัชญาของบริษัทเราเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าถึงความมั่นคงทางการเงินได้ และนอกเหนือจากการช่วยให้ผู้คนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ และการบริการเพื่อการลงทุนแล้ว Principal ยังใส่ใจช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ น้องๆทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ทีมงานของเราก็ได้ทำงานร่วมกันมีเวลาดีๆร่วมกัน
รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ ได้มาช่วยเหลือน้องๆนะคะ โดยที่มอบสิ่งของแล้วก็ถือว่าเป็นการมอบโอกาสด้วยนะคะ
พอเห็นสีหน้าที่เขาได้รับอุปกรณ์ต่างๆที่เรามอบให้เขาก็ดูมีความสุข
ซึ่ง เงินที่เราได้มามอบอะค่ะก็เป็นเงินที่เรารวบรวมจากวันลาของสตาฟทั้งหมดอะค่ะเพื่อให้เขาแบบมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ
ที่ Principal เราเคยได้ทำให้กับโรงเรียนนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วครับแล้วก็ได้เห็นการพัฒนาการของโรงเรียนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
หวังว่าเราจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะมอบโอกาสสิ่งดีๆให้กับน้องๆ
Principal เชื่อว่าถ้าเรามีส่วนร่วมสร้างเด็กตั้งแต่วันนี้ เขาน่าจะเป็นกำลังที่ดีของชาติ และก็พัฒนาสังคมรอบๆตัวของเราต่อไปครับ
ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่ทางบลจ. Principal ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตเด็กในพื้นที่ห่างไกลให้ดีขึ้นต่อไป